สวัสดีครับ พบกับผมนายซีกรูนะครับ วันนี้จะมาแนะนำเทคนิคการดึงไฟล์เพลงจากแผ่น ซี ดี Audio นะครับ มาเก็บไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์ด้วยโปรแกรม Windows Media Player นะครับ ตรงนี้ก็ก่อนอื่นก็ให้นำแผ่น ซี ดี นะครับ ใส่เข้าไปในไดรฟ์ ซี ดี ROM ก่อนนะครับ ตรงนี้ผมได้ใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เปิดขึ้นมานะครับ ในนี้ก็จะมีเพลงอยู่ด้วยกัน สิบห้า เพลงนะครับ ก็เป็น สิบห้า track นะครับ ตรงนี้จะเป็นนามสกุลไฟล์นามสกุลนามสกุล ซี ดี เอ นะครับ ซึ่งมันไม่สามารถที่จะนำเข้ามา คัดลอกเข้ามาแบบปกตินะครับได้นะครับ เพราะว่าเจ้า ซี ดี เอ เนี่ยมันไม่ใช่ไฟล์เพลงนะครับ มันเป็นแค่shortcut นะครับสำหรับเรียกใช้ไฟล์เพลงใน ซี ดี ROM อีกทีนะครับ ซึ่งมันถูกซ่อนอยู่ นะฮะ เอาละ ทีนี้เราก็ไปที่โปรแกรม Windows Media Player นะครับ เปิดขึ้นมาแล้วก็ เข้าไปในส่วนของ ซี ดี นะครับ ในส่วนของ ซี ดี จะอยู่ตรงนี้นะครับ ไอคอนเป็น ซี ดี นะครับ Windows Media Player ตัวนี้ที่ผมใช้งานนะครับใน Windows เจ็ด เนี่ยนะครับ มันจะเป็นเวอร์ชัน สิบสอง นะครับ เป็นเวอร์ชัน สิบสอง นะครับ ตรงนี้ ก็ให้เลือกมาที่ ซี ดี นะครับ ก็จะเห็น track นะครับ ทั้งหมด สิบห้า track ซึ่งมันจะเลือก track ให้ไว้ทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้เราสามารถเลือกเฉพาะไฟล์เพลงที่ต้องการได้นะครับ ที่ต้องการได้ นะครับ หรือถ้าต้องการเลือกทั้งหมดก็คลิกตรงนี้นะครับ คลิกอีกครั้งมันจะยกเลิกการเลือกทั้งหมด นะฮะ เอาละตรงนี้ผมจะ ทำการเลือกแค่ไฟล์เดียว นะครับ แค่เพลงเดียวก่อน นะครับ แล้วก็ จากนั้น นะครับให้คลิกขวา นะครับ คลิกขวาเลือกที่ Rip ซี ดี to Library นะครับ หรือคลิกที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วคลิกที่ Rip ซี ดี นะครับ ตรงนี้ก็จะใช้เวลาไม่นานนะครับ โดยไฟล์นะครับ มาตรฐานเนี่ย ที่โปรแกรมกำหนดไว้นะครับ มันจะกำหนดการแปลงไฟล์ไปเป็นไฟล์ WMA นะครับ และก็ถูกนำไปเก็บไว้ในโฟลเดอร์ My Music นะครับ ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเข้าไปดูในส่วนของ โฟลเดอร์นะครับ ที่จัดเก็บเพลงนะครับโฟลเดอร์ Music นะครับ จะเห็นว่ามันจะสร้าง ในส่วนของโฟลเดอร์มานะครับ เป็น Unknown Artist นะครับ เข้าไปอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะเห็นโฟลเดอร์ในส่วนของ Unknown Album นะครับ โดยจะลงในส่วนของวันที่นะครับ กับเวลาเอาไว้ นะครับ เข้าไปดู นะฮะ ก็จะเห็น ในส่วนของชื่อเพลงนะครับ ซึ่งไฟล์เพลงเนี่ย จะถูกตั้งชื่อเป็น ศูนย์หนึ่ง track หนึ่ง นะครับ แล้วก็ไฟล์เพลงที่ถูกนำเข้ามาเนี่ยถูกแปลงเข้ามาเนี่ยจะกลายเป็น ไฟล์เพลงนามสกุล WMA นะครับ ซึ่งตรงนี้หลายๆคนนะครับอาจจะไม่รู้นะครับ ยังมีหลายๆคนที่อาจจะไม่รู้นะครับ เวลาแปลงไฟล์เพลงมาเป็น WMA แล้วต้องมาใช้โปรแกรมอื่นนะครับ ในการ แปลงไฟล์นะครับจาก WMA เนี่ยไปเป็น MP3 อีกทีหนึ่งนะครับ เพราะโดยส่วนใหญ่แล้ว ไฟล์เพลงต่างๆที่นิยมใช้งานกันนะครับ ก็จะยังเป็นไฟล์เพลง MP3 กันอยู่นะครับ ตรงนี้ในส่วนของเจ้า Windows Media Player เนี่ยมันสามารถที่จะกำหนดรูปแบบการ แปลงไฟล์นะครับ ให้ไปเป็น MP3 ได้นะครับ โดยสามารถเลือกได้เลือกกำหนดได้นะครับ ตรง ตรงนี้นะครับ คลิกที่ปุ่มนี้ แล้วก็เลือกไปที่ Rip Setting นะครับ Format นะครับ จะเห็นมีตัวเลือกในส่วนของ MP3 ให้เลือกนะครับ แล้วก็จะมี Wave นะครับ Wave นี่ไฟล์มันจะใหญ่เกินไปนะครับ เราจะไม่นิยมใช้กันนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ Windows Media Audio Pro นะครับ แล้วยังมีอีก สอง ตัว นะฮะ ตรงนี้ก็ให้เลือกมาที่ MP3 นะครับ แต่ว่า ถ้าเราสามารถ <coughs> เราสามารถที่ จะกำหนดค่าในส่วนต่างๆเพิ่มเติมได้ก็ให้เลือกไปที่ more option นะครับ ตรงนี้นะครับ หรือนะครับ หรือกด alternate นะครับ กดปุ่ม alternate นะครับ บนคีย์บอร์ดหนึ่งครั้งนะครับ จะมีเมนูโผล่ขึ้นมานะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Tool นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Option นะครับ จากนั้นก็เลือกไปที่แท็บ Rip Music นะครับ ตรงนี้ เราสามารถเข้ามาได้ทั้งสองทางเลยนะครับ ทางนี้ก็เข้ามาได้เช่นเดียวกันนะครับ ที่ More Option นะครับ มันจะเข้ามาในส่วนของ Rip Music นะครับ แล้วก็ ในส่วนของ Directory เนี่ยนะครับ Rip Music to this location นะครับ จะเห็นว่ามันถูกกำหนดไว้นะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนได้ นะฮะ แล้วก็ ในส่วนของ format นะครับ format เนี่ย นะครับ เราก็ที่สาสามารถเลือกรูปแบบการแปลงไฟล์ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเลือกไปเป็น MP3 นะครับ แล้วก็ด้านล่างจะเป็น quality นะครับ ในส่วนของ quality เนี่ย <coughs> มันจะกำหนดมาตรฐานอยู่ให้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิโลไบต์ ต่อวินาทีนะครับ สามารถกำหนดสูงสุดได้ถึง สามร้อยยี่สิบ กิโลไบต์ต่อวินาทีนะครับ ซึ่งมันก็จะบอกว่า ไฟล์เพลงถ้า ดึงไฟล์เพลงจาก ซี ดี มาทั้งหมดเนี่ยจะมีขนาดอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ก็ ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เค บี พี เอส เนี่ยมันจะมีขนาดอยู่ประมาณ ห้าสิบเจ็ด เมกะไบต์นะครับ ห้าสิบเจ็ด เมกะไบต์นี่ก็คือ ในแผ่น Audio CD นะครับถูก หลายแผ่นนะครับเพลงเพลงในแผ่นเนี่ยจะมีอยู่เต็มแผ่นนะครับก็จะมีขนาดอยู่ประมาณห้าสิบเจ็ดเมกะไบต์นะครับแต่ถ้ามีครึ่งแผ่นนะครับมีสัก ประมาณแปดเพลงขนาดมันก็จะลดลงไปนะครับ ตรงนี้ผมจะเลือกไว้ที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เค บี นะครับแล้วก็คลิกปุ่มโอเค จากนั้นตรงนี้ผมจะทดสอบนะครับทำการดึงไฟล์เพลงที่สอง นะครับเข้ามาแท็กที่สองนะครับแล้วก็ เลือกที่ Rip ซี ดี นะครับตรงนี้ก็จะใช้เวลาสักครู่เช่นกันแล้วมันก็จะถูก จัดเก็บอยู่ในโฟลเดอร์ My Music นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็เข้าไปดูนะครับจะเห็นว่ามันก็จะ ได้ไฟล์นะครับที่เป็นนามสกุล MP3 นะครับโดยที่ ไม่จำเป็นจะต้องไปใช้โปรแกรมอื่นนะครับในการแปลงไฟล์อีกครั้งนะฮะเพราะว่าเจ้า Windows Media Player เนี่ยมันสามารถที่จะดึงเอาไฟล์เพลงแล้วมาแปลงเป็น MP3 ให้เราพร้อมใช้งานได้ในทันทีนะครับนี่ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับในการใช้โปรแกรม Windows Media Player นะครับในการ rip เพลงจากแผ่น ซี ดี แล้วก็แปลงเป็น MP3 เพื่อใช้งานนะครับก็สำหรับวันนี้ก็คงจะร่ำลานะครับก็หวังว่าคงจะได้สาระความรู้กันนะครับสำหรับตัวอย่างนี้นะครับแล้วก็พบกันใหม่นะครับกับผมนายซีกูนะครับในตัวอย่างถัดๆไปครับสวัสดีครับ